ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
เออไม่ไม่ใช่ <laughs> ชม
ชมเตี๋ย
ชมการแสดง
จักแล้วเนาะ
ชมการแสดงจากว่าทีมดาวรุ่งลูกทุ่งสะออนค่ะ
ปรบมือดังๆต้อนรับครับ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอจูงมืออันสูงเกียรติของท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดร้องเพลงเสียงทองดอกคูณ ดาวรุ่งลูกทุ่งสาวเสียงสะออนศิษย์ศาลเจ้าพ่อร่มเย็นชุมชนโนนทันสามโดยการนำของท่านประธานไพฑูรย์พีรกมลประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลนครขอนแก่นขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้
ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ที่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานกันนานนามให้ว่าสยามเมืองนี้ เราควรปลื้มถึงความดีงาม คนไทยใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งเถิดนาคุณ ให้อุดหนุนเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย ทำอะไรให้ไทยเรา เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นแน่ละคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียบเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียบเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
สวัสดีครับ ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน ไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มริมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามมีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบายรวมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำรวมจิตรวมใจ เมืองทองของเราชุ่มฉ่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทยตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สวัสดีครับ ขอเสียงคนขอนแก่นนะเร็ว อ่าขอเสียงอีกรอบหนึ่งขอเสียงคนอยากเปิดหนีนะ เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องจะยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชายโย ขอบคุณครับ เราขอลำลึกถึง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งของไทย แม้นว่า ท่านจะอยู่ไกลแสนไกล ในฟากฟ้า คือจันทราส่องสว่างกลางเวหน คือเสียงทิศ ที่สถิต ในกมล ของทุกคน คือดวงจันทร์ ในดวงใจ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝาก ให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อน หาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้าน ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินก็มีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ก็ไม่ได้แค่ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ ที่ข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวน ถ้ามันจะชวน ข้องใจ จะเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม จะเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อน หาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้าน ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินก็มีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ก็ไม่ได้แค่ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่ตอน ที่ข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวน มันจะชวนให้คุณข้องใจ จะเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม จะเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม แต่เงินน่ะมีไหม คะแนนน่ะมีไหม
สุดยอดครับ ปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่น้องที่มาวันนี้โอ้โห
โอ้นะคะการแสดงจากทีมดาวรุ่งลูกทุ่งสะอ่อนนะคะ
ข้างบนครับข้างบนครับ ครับผมมองไปผมนึกถึงภาพทไวไลท์ไทยลูกทุ่งเลย
อ่า
แล้วคุณแม่พุ่มพวงจะกลับตอนเช้ามืดเลยไหมครับ
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะเดี๋ยวเชิญเชิญด้านหน้าเวทีนะคะเชิญด้านหน้าเวทีทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพได้สวยๆนะคะ
โอ้ยน้องเป็นตาอ่อนซ่อน
เดี๋ยวคุยกันก่อนนิดนึงนะคะ
เชิญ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 
อุ้ยลูกสาวหลานสาวน้ำกลนมาเอาเอาเอา
เอาเอา
เอาเอาเอาลูกหลานใครมาดิเอา
เอาเอา เอาคักคัก
ให้คุณยายสู่
ลงไปบางหันเห็นเถียงกันอยู่หลังเวทีนั่นยายกูนั่นแม่กู แม่กูงามกว่ายายมึงอีกเหรอวะ โอ้ยเด็กหน่อยเนาะ
พี่ชัยบนเวทีสนุกด้านล่างสนุก หลังเวทียิ่งสนุกกว่าอีก
ด้านล่าง หลังเวทีเป็นยังไง
อุ้ย
เฮ้ยเอียนี่หุ่นที่เพกูเนี่ยโอ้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 ย โอ้ย
สนุกมากๆเป็นภาพที่ประทับใจ
ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับ หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
สาม ต่อไปนะเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ One two ว่าตัว ว่าตัว หัวแถวนับเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ One two
Three four
อ๋อ
five six seven eight
เอ้ยขึ้นยากน้ำเจ้านี่ละ มีบอกกันเว้ย ลอกข้อสอบกันเว้ย เออ เออเขาบอกว่าทาเวล โอ้ยจะไม่เห็นคนขับนะปีนี้ สิบสองมันยังสิบสองมันยังควบกัน เนี่ย สิบสอง
Twelve
twelve นี่ทั้งท่านนี่ twenty-two คนว่า เอาทั้งนี้
Thirteen
เออทีนเก่งมากครับจากอะไรนะทีมอะไรนะ
ดาวรุ่งลูกทุ่งสะออน
ดาวลูกทุ่งลูกทุ่งสะออนต่อไปสุดยอดต่อไปนับเป็นภาษาเขมรหัวแถวนับ
อ่า พี่ชัย
กูคืออยากอายแต่เนาะประเด็นเนาะ
พี่พี่ชัย
ครับ
ทีมนี้บอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนอยู่กำลังเตรียมอยู่ภาษานานา
อ๋อ
เดี๋ยวเปล่าหลายกำลังฝึกอยู่ นะคะ
ไม่ใช่เด็กอาเซียนหรอครับแต่เด็กคนนี้เขาทำส้มผักเสี้ยนครับ นะครับเนาะเหนื่อยไหมครับคุณแม่เหนื่อยไหม
ค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเจ็ดค่ะแปดปีนี้ค่ะ
หกสิบเจ็ดสี่หกสิบแปดปีแล้วคุณพ่อมาไหม
คุณพ่ออยู่บ้านค่ะ
เอ้าคุณพ่อไม่มาดูคุณแม่เหรอ
พ่ออยู่บ้าน
ไม่ไหวค่ะ
ทำไม
สิบสี่
โอ้คุณพ่อโอ้เล่นแบกน้ำหนักเลยแม่นะ หัวแปดสิบสี่แม่หกสิบเจ็ด แล้วคุณแม่คุณแม่คุณแม่ปีที่แล้วผมก็เห็นมาในแบบพุ่มพวง
ปีนี้หกสิบหกค่ะเต็ม
ปีนี้ผม
เต็มเมื่อวานค่ะ
ไม่ไม่ ผมไม่ได้ถามอายุ
อยากบอกอ่ะ
นี่ละเบิดดีคนเบิดดีเบิดทีมข่อยมักแต่ผู้นี้ผู้เดียว
เป็นอย่างคือมากเล่าผู้เดียวสั่น
ว้าว
เป็นแต่น้อยใจให้คนอื่น แล้วมีบุกได้เป็นตามัก
อัศจรรย์แล้วเนาะ วันได้ฮอดเดือนหกอึ้งก็ออกเว้ย ขอโทษด้วยแม่ด้วยหากได้จังหยอกนี่ นี่อย่างนะ เออไม่ไม่เป็นไรนะแม่เนาะไม่เป็นไร แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปด จะคนเหรอครับ
ค่ะ จะคน มันหลาย
จากคนถามว่าจากคน
ลูกสองคน
ผัวเนี่ย
ผัวก็มีผู้เดียวเหรอบอกเนี่ย
งานมันน้อง ผมกล้าบอกความจริงซื้อคุณแม่ขอให้คุณแม่อายุแข็งแรงเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อซ้อมนานไหม
ค่ะก็ไม่นานค่ะอาทิตย์เดียวค่ะ
เนาะขอโทษแม่หลายๆเด้อแม่สาธุเด้อใส่ชอปเปอร์ต่อไปนี้สีเศร้ากินอึงตลอดชีวิตเลย
ซ้อมอาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้สุดยอดมาก ๆ เลยนะ
หยอกเล่นซื้อดอกสวยไหมพี่น้อง เอาไปทำไมก็จะว่าสวยล่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับทีมดาวรุ่งลูกทุ่งสะออนด้วยค่ะ โอ้นะคะ
วันพรุ่งนี้จะมันกว่านี้เดี๋ยวจะเพิ่งกลับกันนะครับรอว่าจะได้เข้ารอบไหม
ค่ะ ค่ะนะคะ
รอว่าจะได้เข้ารอบคัดเลือกไหม
อย่าเพิ่งกลับนะคะ